สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูผัดกะเพราปลาสลิดกรอบนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ ปลาสลิดครับ เดี๋ยวเราจะทำการแล่แล้วก็นำไปสับพอหยาบๆนะครับหลังจากนั้นก็นำไปทอดให้กรอบพริกกระเทียมนะครับ ใบกะเพรา เครื่องปรุงรสนะครับก็จะมีซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานแต่งสีเล็กน้อยผงปรุงรส น้ำตาลทรายเล็กน้อยน้ำเปล่า โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันนะครับ น้ำปลาที่เราแล่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาสับพอหยาบๆ ส่วนก้างปลาเนี่ย แคลเซียมอย่างดีเลยนะครับ นำไปทอดให้กรอบทานได้นะครับ โอเคเราจะสับประมาณนี้พอนะครับ พริกกระเทียมนะครับ โอเคผมจะตำประมาณนี้พอนะครับ ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไป เราต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับแล้วก็หรี่เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน นำเนื้อปลาสลิดลงทอดนะครับ ยีเนื้อปลาสลิดให้แยกตัวออกจากกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ปล่อยไว้ให้เนื้อปลาสลิดเรา เหลืองกรอบ ตอนนี้เนื้อปลาสลิดเราได้ที่แล้วครับ ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นก็นำก้างปลามาทอดต่อนะครับ ก้างปลาเรากรอบได้ที่แล้วครับ ตักขึ้นมาพักไว้ เทน้ำมันออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้น้ำมันหมูมาผัด น้ำมันหมูนะครับ เราจะใช้ไม่เยอะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกกระเทียมเลยครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมฉุยเลยนะครับ หัวใจสำคัญอยู่ที่ขั้นตอนนี้นะครับ ผัดกะเพราของเราจะอร่อยหรือไม่อร่อย พริกกระเทียมเราหอมดีแล้วครับ ให้ตามด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะครับ ตัดน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ซีอิ๊วดำแต่งสีนะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ น้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ ชิมรสชาติก่อนนะครับ รสชาติได้ที่เราก็ตามด้วยปลาสลิดที่เราทอดกรอบไว้นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากนั้นก็ตามด้วยใบกะเพราทันทีเลยครับ โอเค หลังจากกะเพราสลดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากัน ผัดกะเพราปลาสลิดกรอบนะครับ นำก้างปลามาวาง ก้นจานนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดกะเพราปลาสลิดกรอบฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวยางมะตูมเนี่ยเข้ากันดีอย่าบอกใครทีเดียวเชียวนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Teawtamjai .com ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ